สภาพผิวเหรียญใช่ จ่าย สี่พัน บาทกันเลยทีเดียว เอฟ ซี ข้างบ้านส่งเหรียญมาขาย สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ทุกคนทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญปะป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ โอเคเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยอ่ะ เอาอีกแล้ว เอฟ ซี ฮะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้พอดี ปอป่ามีนักสะสมเป็นครั้งแรกๆเลยที่ปอป่ามาทำรายการ เอฟ ซี ฮะหลังจาก ที่ทำรายการมัวมากว่าสองปีเต็ม สองปีกว่าด้วย เอฟ ซี ฮะก็เห็นว่าป๋าเปิดกล่องรับซื้อเหรียญเปิดกล่องรับซื้อเหรียญอะไรประมาณนั้นแต่ว่าวันนี้หลังจากป๋าป๋าตั้งช่องออกขึ้นมาราวสองปีกว่า เอฟ ซี ฮะก็มีเพื่อนบ้านเริ่มรู้จักไม่ว่าจะเป็นบ้านใกล้เคียงหมู่บ้านเอ่ยหมู่บ้านเดียวกันอะไรประมาณนี้ฮะก็กระจายข่าวไปว่า อืมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เป็นลูกหลานบ้านใกล้นี้เอง เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ มี เอฟ ซี ข้างบ้านส่งมา เอฟ ซี ฮะก็พอดีปาไม่อยู่ก็ตกลงกับแอดมินกันไว้ห่อมา ห่อนี้ เอฟ ซี ฮะ เจ้าของเหรียญบอกว่าขอสัก สี่พัน บาทจะเป็นไปได้ไหม เอฟ ซี ฮะจำนวนสิบเหรียญจำนวนสิบเหรียญก็ถ้าพูดกันจริงๆแล้วก็เจ้าของเหรียญเขาขอไว้ถึงเหรียญละสี่ร้อยบาท ใช่หรือไม่ใช่ได้หรือไม่ได้ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวปาปาทำรายละเอียดแล้วก็บรรยายให้ดูคลิปนี้ล่าสุดเลย เอฟ ซี ฮะ นี่คือเหรียญที่ ได้รับจากนักสะสมข้างบ้านท่านหนึ่ง เอฟ ซี ฮะบอกว่าเก็บสะสมเหรียญมานานเก็บสะสมเหรียญมานานก็ไม่กล้าส่งขายที่ไหนเพราะไม่มั่นใจว่าเออก็ดูคลิปตรงนั้นตรงนี้ก็มีทั้งคลิปจริงคลิปหลอกเอ่ยอะไรเอ่ยก็ไม่กล้าส่งขาย <laughs> เก็บไว้นานพอสมควรสำหรับเหรียญ เอฟ ซี ฮะนี่คือ เหรียญเฟื้อง เอฟ ซี ฮะดูอย่างนี้รู้จักเลยว่าเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่ห้า จำนวนกี่เหรียญใน เอฟ ซี ฮะที่แจ้งมาบอกสิบเหรียญก็เดี๋ยวปาดูสภาพผิวให้ด้วยเนาะก็ เหรียญเฟื้องเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่ห้าก็เฟื้องหนึ่งแล้วก็จะมีเหรียญชุดนี้รุ่นนี้ก็จะมีเฟื้องหนึ่งเฟื้องหนึ่งแล้วก็มีสลึงหนึ่งแล้วก็มีบาทหนึ่งรอห้าตราแผ่นดิน เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ไม่มีรอสอนะไม่มีรอสอก็ที่เราก็ พบเจอกันได้ปัจจุบันนี้ช่องของปาก็รับมาเรื่อยๆ เอฟ ซี ฮะได้มาจากนักสะสมเรื่อยๆอ่ะจำนวนสิบเหรียญนะเขาบอกว่าขอสัก สี่พัน ก็สรุปโดนเหรียญละ สามพัน จะเป็นไปได้ไหม เอฟ ซี ฮะเพราะว่าปัจจุบันวันนี้เหรียญเฟื้องเนี่ยปอปาบอกเลยฮะว่าเราซื้อมากันเหรียญหนึ่งก็ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานจัดๆจริงๆก็น่าจะเริ่มต้นกันที่เหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวปอปาจะวางให้ดู เอฟ ซี ฮะตรงนี้เหรียญหนึ่งเนาะอ่ะพอจะมองเห็นกันไหมเอ่ย เอฟ ซี ฮะไม่มั่นใจว่าภาพจะคมชัดไหม อ่ะโอเคฮะนี่คือเหรียญเฟื้องรอห้าอ๋อที่ขอ สี่พัน เดี๋ยวนะฮะบอกว่ามีเหรียญเอียง บอกว่ามีเหรียญเอียงมาอ้าวเท็จจริงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน เอฟ ซี ฮะบอกว่ามีเหรียญเอียงเอียงมาก เอียงมากไหมหรือว่าไม่เอียงอ่าวางไว้ก่อนก็อยู่ในจำนวนสิบเหรียญใช่ไหมฮะอ่ะสามเหรียญแล้ว เอฟ ซี ฮะ สามเหรียญอ่าอันนี้ออกก่อนฮะ เอฟ ซี เป็นสี่ สี่เหรียญนี่เป็นเหรียญเฟื้องทั้งหมดเลย เอฟ ซี ฮะสี่เหรียญละ ห้าเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ แปดเหรียญ เก้าเหรียญจำนวนสิบเหรียญพอดี เอฟ ซี ฮะ อ่ะนี่คือเหรียญเฟื้องรอห้าตราแผ่นดิน แบบไม่มีรสอ แบบไม่มีรสอ เอฟ ซี ฮะอันนี้พูดตามตรงจริงๆนะฮะเริ่มต้นการรับซื้อเนี่ยหรือว่าที่เห็นช่องทั่วไปหรือว่าช่องประปาขายออกเนี่ยนะหากเป็นสภาพผ่านการใช้งานจริงๆใช่ไหมก็เห็นขายออกซื้อเข้ากันก็อยู่ที่เริ่มต้นก็ประมาณเอาเอาแค่ซื้อเข้าก่อนนะช่องของประปาเนี่ยซื้อเข้าผ่านการใช้งานเนี่ยตามสภาพเนี่ยก็เริ่มต้นเหรียญละสองร้อย นะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยอะไรประมาณนี้แหละ เอฟ ซี ห้า สามร้อยห้าสิบหรือสวยจัดๆก็จะเป็นสี่ร้อยเหมือนกัน แจ้งให้ก่อนนะ เอฟ ซี ฮะว่าเหรียญเฟืองนั้นซื้อขายกันอยู่ประมาณนี้เองนะถ้าสวยจัดจริงๆไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะก็อาจจะได้เหรียญละหลายร้อยเหมือนกันโอเคเนาะก็ปาได้นำเหรียญเฟืองมาให้กันดูกัน เอฟ ซี ฮะนี่เป็นเหรียญเฟืองหนึ่งแบบไม่มีรสอได้กันมาถึงสิบเหรียญเลยได้กันมาสิบเหรียญจะได้ สี่พัน บาทไหมเดี๋ยวปาตรวจสอบสภาพเรียบร้อยแล้วก่อน เอฟ ซี ฮะนะแต่ที่ตกลงกันไว้เนี่ยสิบเหรียญเนี่ยเขาขอ สี่พัน บาทอ่ะที่แอดมินครับไว้เพราะเป็น เอฟ ซี ข้างบ้านนะก็เป็นคนรู้จักอะไรประมาณเลย เอฟ ซี ฮะเพราะว่าเมื่อก่อนในปาปานี่ไม่ได้เป็นเป็นเจ้าของช่อง YouTube ไงนะก็เป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนาอะไรประมาณนี้แหละนะโอเคนะฮะ หลังจากที่ข้างข้างบ้านเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วไง <laughs> เริ่มรู้ว่าปาปาเป็นช่อง YouTube ปาปาไม่ได้บอกใคร เอฟ ซี ฮะราวสองปีกว่า แต่เรื่องแบบนี้ปิดกันมิดอยู่แล้ว เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะสี่ตกลงกันไว้ที่ สี่พัน เนี่ย เอฟ ซี ฮะถ้าสองเหรียญนี้ สองเหรียญนี้เอียงนะก็โอเคใกล้เคียงนะเพราะว่ามากันถึงสิบเหรียญเลยที่จริงปาปาก็เริ่มต้นรับซื้อก็สองร้อย สามร้อย สองร้อย สามร้อย สองร้อยสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบโดยประมาณเนี่ย เอฟ ซี ฮะนะเอาคลิปนี้ล่าสุดแล้วกัน ดูสภาพผิวเหรียญก็ ดูแล้วก็เป็นเหรียญเก่าเก็บใน เอฟ ซี นะก็อยู่ในโหมดของเก่าเก็บด้วยแล้วก็ผ่านการใช้งานมองเผินๆ เอฟ ซี ฮะก็ถือว่าเป็นเหรียญสวยกันเลยทีเดียวเนี่ยเหรียญเฟื้อง เอฟ ซี ฮะแบบไม่มีรสอนะผลิตมาในรศเก้าสิบห้าคราวนี้เรามาดู เอฟ ซี ฮะว่าสิบเหรียญนี้จะถึง สี่พัน ไหมเดี๋ยวป้าปาเอาให้ดูกันเฉยๆนะเขาขอมา สี่พัน จำนวนสิบเหรียญโอเคเนาะแจ้งไว้ก่อนถ้ามีรสเนี่ยราคาถ้าเป็นสภาพเดียวกันเนี่ยแบบมีรสราคาจะสูงกว่าใน เอฟ ซี นะที่อย่างนี้ยกตัวอย่างปาปารับซื้ออ่าแบบ สภาพนี้ยกตัวอย่างนะฮะผ่านการใช้งานสภาพนี้แบบไม่มีรสปกติอ่าเริ่มรับซื้อสองร้อยไม่มีรสใช่ไหมฮะ ถ้ามีรสก็จะเป็นสามร้อยอะไรประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะก็ปอปาจะขึ้นให้อีกร้อยหนึ่งสำหรับมีรสโอเคเนาะอันนี้เขาบอกเป็นเหรียญเอียง เอฟ ซี เอียงจริงไหมอ่ะเอียงจริงไหมมาดูกัน <laughs> เอฟ ซี ฮะ จะบอกว่าเอียงเลยก็ไม่เชิงเนาะ เอฟ ซี ทางบ้านดูนะฮะนี้ใส่อ่าลองตั้งลองลองหมุนดูนะ ตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วหมุนดู ก็ไม่เชิงเอียง เอฟ ซี เหรียญนี้โอกาส โอกาสที่จะเอียงมีน้อยมากเลยเราสังเกตดูนะฮะอ่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่สองกันเลยอ่ะ เอฟ ซี ฮะเหรียญที่สองถ้าหากเป็นเหรียญเอียงเดี๋ยวป้าปาจะมาทำเอามาทำเป็นคลิปประกาศรับซื้อกันใหม่ นะว่าเหรียญเอียง สำหรับเหรียญเฟื้องน่าจะเป็นเหรียญแรกที่ปาปาได้มาไหมแต่เหรียญแรกเหรียญนี้ไม่เอียงแล้วนะที่บอกว่าเอียงนี้ไม่เอียงแล้วนะ เอฟ ซี ถือว่าไม่เอียงนะฮะนะปาปาบอกว่าไม่เอียงเดี๋ยวจะจะเห็นแบบนี้จะว่าเอียงเอียงน้อยเกินไปนะแบบนี้อ่าไม่จัดอยู่ในโหมดของเหรียญปั๊มผิดพลาด เอฟ ซี ฮะอันนี้เราดูดูเหรียญที่สองถ้าเหรียญนี้เป็นเหรียญเอียงจริงๆเดี๋ยวปาปาจะมาทำคลิปตั้งราคาประกาศรับซื้อให้อ่ะดูเฟืองไม่มีรสอ เอียงไหม เอฟ ซี ฮะตั้งด้านก้อยขึ้นอ่ะหมุนไม่มีความหวังเลย เอฟ ซี นะเพราะป่าถ้าเจอได้เจอเป็นเหรียญแรกเลย นะอ่ะลองลองหมุนดูแล้วกัน อืม เอฟ ซี ฮะก็ถือว่าเอียงอยู่นะเหรียญนี้ อ่ะ เอฟ ซี ฮะเอาอีกรอบเนาะ หมุนอ่ะตั้งตั้งด้านก้อยขึ้นนะฮะถ้าหากใครมีเหรียญเฟื้องนะก็ลองตั้งด้านก้อยขึ้นแบบนี้นะตั้งตั้งตรงตรงตั้งตรงตรงหมุนเลย เอฟ ซี ฮะ โอเคฮะเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญเอียง เป็นเหรียญเอียง เอฟ ซี ฮะเสียดายนะถ้าเป็นขวางเป๊ะหรือว่าตรงเป๊ะนี่โอ้โหเออดูยิงก็เอียงแล้ว เอฟ ซี เนาะเออเอียงจริงๆ เอฟ ซี ฮะถ้าเราไปลองดูด้านก้อยก่อนใช่ไหมไม่มั่นใจอ่ะนะก็ลองลองดูตั้งด้านก้อยหมุนนะหลังจากนั้น อ่ะก็หมุนดูตามตามอาฉากของเมาส์ เอฟ ซี ฮะก็ถือว่าเป็นเหรียญเอียง โอเค เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญแรกเลยเนาะอ่ะที่ตกลงกันไว้นะเพราะปกติธรรมดาก็จะรับซื้อกันตั้งแต่เริ่มที่สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้แหละครั้งนึงก็เคยซื้อมาแล้วจะเป็นบางเหรียญ เอฟ ซี ฮะนะแล้วที่ผ่านมาปาปาก็ไม่กล้ารับซื้อแพงด้วยนะแต่ว่าอ่ะ ก็มาดูตามสภาพผิวเหรียญกันเราเราเราซื้อจริงขายจริง เอฟ ซี ฮะราคาจะไม่สูงไม่แรงอะไรมากมายนักนะเพราะว่าอย่างที่บอกฮะนะก็เหรียญก็เข้ามาช่องของปาปาหลายเหรียญละนะโอเคเนาะเดี๋ยวปาปาไปตรวจสอบสภาพให้ตรวจสอบสภาพให้เพราะปามั่นใจว่าเหรียญทุกเหรียญนั้นไหนจะต้องดูตำหนิขอบเอ่ยไหนจะต้องดูกลางเหรียญเอ่ยใช่ไหมฮะอ่ะใช่ไหมก็ก็มีหลายอย่างเนาะก็มีหลายอย่าง กลางเหรียญสวยสมบูรณ์แต่ขอบเขาเสียอย่างเงี้ย <coughs> ก็ราคาก็จะไม่ไม่ work ไม่เต็มที่ เอฟ ซี ฮะนะก็จะถามว่าทางด้านราคารับซื้อสูงสุดตอนนี้เท่าไหร่เอามาตามสภาพผิวก่อน เอฟ ซี ฮะปาปาบอกเลยนะว่าตรงเนี้ยสิบเหรียญเนี่ยเขาขอมา สี่พัน บาท ใช่ไหม สี่พัน บาทเดี๋ยวปอปาจะไปบวกเหรียญเอียงให้ว่าจะได้ไหมปอปาก็ต้องไปดูสภาพผิวเหรียญเหล่านี้ด้วยนึกออกไหมฮะเผื่อเหรียญเหล่านี้เพราะปอปาเคยขายออกไว้ที่เท่าไหร่ถ้าสวยจัดจริงๆอ่ะน้ำเงาจับวุบเลยน้ำลุ้งจับแบบว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานในของเหรียญได้เป็นเงาเห็นเลยแบบเนี้ยอย่างนั้นก็เราก็อาจจะให้บางเหรียญราคาแพงได้นึกออกไหมฮะก็ให้ราคาหลายร้อยได้เหมือนกันโอเคเนาะนี่คือเหรียญเฟื้องหนึ่งสมัยรห้าตราแผ่นดิน เอฟ ซี ฮะก็ถือว่าเป็นเหรียญใช้ได้อยู่เหมือนกันนะทางนั้นทางนี้ปอปาก็ต้องดูราคาท้องตลาดที่ปอปาเคยขายออกไว้ด้วยว่าเหรียญสภาพเนี่ยปอปาขายออกได้กี่ร้อยนะแล้วขายได้คล่องมากน้อยแค่ไหนด้วยอะไรประมาณนั้นโอเคไหมฮะใช่ปอปาบอกว่าประกาศรับซื้อสูงสุดเหรียญละอ๋อพันห้าสองพันเนี่ยปอปายังไม่กล้าฮะ เอาเป็นว่าใครเชื่อช่องของปอปาก็ส่งเหรียญให้ช่องของปอปานะไปตรวจสอบสภาพเหรียญตามท้องตลาดก่อนก็ได้ เอฟ ซี ฮะนะอืมเพราะสภาพเหรียญต้องเป็นตัวกำหนดละนะถ้าอย่างเราจะเคยเห็นเหรียญเฟืองหนึ่งเนี่ยราคาเนี่ยโอ้โหตั้งราคาไว้ราคาประเมินก็หลายพันบาทใช่ไหมฮะ หลายพันบาทแบบไม่มีรสเนี่ยแต่นั่นเป็นเพียงราคาประเมินนี่เราต้องวิ่งไปดูตามช่องทางต่างๆด้วยตามร้านขายเหรียญด้วยอะไรด้วยแบบสภาพอย่างนี้เขาขายออกเท่าไหร่อ้าวเราควรจะขายช่องได้เท่าไหร่เลยประมาณนั้นนะปอปาไม่รับปากว่าปอปารับซื้อเหรียญสูงสุดเหรียญละเท่าไหร่เพราะว่าการตลาดนั้นก็มีหลายช่องทางใช่ไหมฮะจะรับซื้อแพงๆมากๆเดี๋ยวราคาร่วงขึ้นมาปอปาก็ขาดทุนอีกนี่คือปัญหาของราคาเหรียญ เอฟ ซี ฮะอ่ะที่ตกลงกันว่ากับเจ้าของเหรียญเนาะสิบเหรียญเขาขอมา สี่พัน จะให้จะให้ในนามใน ดี เอฟ ซี ก็ถือว่าเหรียญละสี่ร้อยเนี่ยถือว่าก็อยู่ในในเครือข่ายของเขตอันตรายที่ปอปาจะแบ่งปันออกเกินสี่ร้อยถ้าขายได้ก็ดีไป เอฟ ซี ฮะเพราะช่องของปอปานั้นมีนักสะสมที่คอยรับเหรียญจากช่องของปอปายังไม่มากพอนะปอปาจะดูจำนวนเหรียญที่เข้ามาด้วยนึกออกไหมฮะจะให้ราคาสูงเรื่อยๆปอปาบอกเลยปอปาไม่ทำนะแต่ว่าก็มีนักสะสมส่งเหรียญช่องของปอปาด้วยมาเรื่อยๆนั่นแหละจะบอกว่าปารับซื้อถูกกว่าท้องตลาดก็ไม่เชิงนั่นปอปาก็ต้องปิดตัวไปแล้วล่ะ เอฟ ซี นึกออกไหมฮะพูดถึงช่องของปอปานะ เพราะปอปาจะไปดูราคาซื้อขายราคาประเมินที่เขาทำไว้ในหนังสือที่เขาจารึกกันไว้ ที่เขาเขียนไว้ในหนังสือ นึกออกไหมฮะว่าราคาประเมินของเหรียญนี้ที่เท่าไหร่แล้วก็มาดูในการตลาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาดูช่องของปอปาที่รับเหรียญอาสภาพนี้ควรจะขายได้เท่าไหร่เท่าไหร่แต่ประมาณนั้นด้วยโอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะนี่คือ เหรียญเฟื้องหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดิน เอฟ ซี ฮะสิบจำนวนสิบเหรียญอ้าวเจ้าของเหรียญ เอฟ ซี ฮะ ญาติพี่น้องข้างบ้านบอกว่าขอสัก สี่พัน ได้ไหมอะไรประมาณนั้นเนี่ยเขาขอ สี่พัน เขาขอเหรียญละสี่ร้อยแต่เขาตั้งใจว่าเป็นเหรียญเอียงมาสองเหรียญไงนะแต่ปอปาตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ถ้าพูดถึงเอียงจริงๆก็ได้แค่เหรียญเดียวอะนะได้ก็คือได้ เอฟ ซี ฮะคนที่ว่าปอปาจะให้ได้ สี่พัน ไหมแต่ เอฟ ซี ทางบ้านปอปายังไม่กำหนดราคาให้ตรงนี้นะ ว่าสิบเหรียญ สี่พัน แต่ปอปาคิดว่าไม่น่าจะถึงดีถ้าให้ก็ให้ในนาม เอฟ ซี ญาติพี่น้องข้างบ้านเท่านั้นเองนะแต่ว่าถ้าใจปอปารับซื้อถึงเหรียญละ สี่พัน อ่ะสี่ร้อย บาทนะนะเฉลี่ยละสี่ร้อยบาทนี่ก็ยังอยู่ในเครือข่ายที่ที่ต้องแบบวินิจวิเคราะห์ให้หนักเลย เอฟ ซี ครับปอปามันจะขายออกได้เหรียญละเท่าไหร่จะขายได้เหรียญละหกร้อย ห้าร้อยหมดทุกเหรียญไหมล่ะจะขายได้เหรียญเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย พันหนึ่งหมดทุกเหรียญไหมล่ะอะไรประมาณนี้ปอปาก็ต้องมารวบรวมอีกดูจากประวัติข้อมูลดูจาก ที่ปอปาเคยขายไปแล้วด้วยก็ต้องดูตรงนั้นบางทีเห็นปอปาวางขายเหรียญละพันเนี่ยสวยสุดจัดๆใช่ไหมก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ไหมก็ต้องไปเก็บงานไว้ดองงานไว้ด้วยอะไรด้วยประมาณนี้ เอฟ ซี มีอะไรอีกมากมายนะวงการเหรียญบ้านเราฉะนั้นอย่าดูที่ปอปาขายออกอย่างเดียวสภาพผิวเหรียญล่ะอะไรล่ะประมาณนี้โอเคเนาะสิบเหรียญที่ปอปาได้มา เอฟ ซี ฮะนะตกลงกันไว้ สี่พัน บาทกันเลยทีเดียวเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ